บทสุดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตาเอกังสม,มัย,ยังบะคาวาสกเกสุวิหารติกะปิลาวัสมงมหาวะเนวหาตาภิกขุสังเคนสัตทางปัญจามาเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวาอรหันเตเาาหาเติทาัสาหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยคุเย,ยนะสัมนีปติตาโหติภะคะวันตังทสัสนายะ ภิกุสังขะจะอขะโห,าห,าหาจะตุนนางสุทาวะสากายิกานังเทวานังเอตะทะโหาสิอะยังโหพะขาวาสกเกสุวิหะละติกับปิละวัสมิงมหาวะเนมหะตาพิกุสังเคนะสัทธังปัญจมัตเตหิพิกุสะเตหิสัเสพเทเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะรูกะ ทาตูหิเทวตาเยอูุ้เยนะสันนิปฏิตาโหติพระขวันตังทัสสานายาพิขุสังคาจะยันนูนะมะยามปิเยนะพระวะตาเตนุป,ปสังกะเมยามะอุป,ปสังกะมิตะวาพระขวัตโตสันติเกปันเจกะคาทาพาเสยามาติอะขะโหตาเทวตาเสยะนาปินามะพระละวะ ปุริโสสมนิษสัมมชิตังวาภาหังปะสาเลยนะปะสาลิตังวาภาหังสำนิเฉยยะเทเอเอวมเมวสุทาวเสสุเทเว,ว,วสุอันตะระหิตาภาขาวะโตปุระตาปาตุระหังสุอะขะโหตาเทวตาภาขาวันตังค่ะ อะพิวาเทตาวาเอกะมันตังอันถังสุเอกะมันตังทิตาโขอเอกาเทวตาะคะขะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสม,มา,า,าคาตาอาขาตัมหะอิมังธรรมัมมะสัมยังทักขิตาเยว,วะอป,ปะราชิตะสังขันติอขาขะโขอะ ปะลาเทวตาพระขาวะโตสันติเกอีกมังค่าถังอภาสิตันตะพิกะโวสัมมาทัหังสุจิตตังอัต,ตโนอุชุกะมะดังสุสารถิวเนตานิคะเหตตะวาอินทิยานิลขันติปันทิตาติอะคะโหอัปปะลาเทวตาพระขาวะโตสันติเกอีกมังค่าถังอภาสิเฉตาวาคีลัง เฉตวาปะลีขังอินทะคีลังโอหะจ,จะมะเมชาเตจะลังติสุทาวิมะลาจังขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติอะค่ะโหอัปะลาเทวตาพระขวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทังสรนังคตาเสนาเตค่ะมิสันติอัปปายะภูมิปะหายะมานุสัง เทหังเทวากายังปะลิปูเลสใสสันติติตอะค่ะโหพคาวาพิคุอาม,มันเอศิเยปุยนาพิกาเวทัสสุโลกะทาตูสุเทวตา,าสันนิตติตาหตุตุตะกาค่ะตังทัสนายาพิคุสังขาจะเยปิเตพิกาเวอะเหสุอะติตะ มัทธานังอระหตโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภะคะวันตานะังเอตตปะละมาเยวะเทวะตาสันยุปติตาเอเหสูงเสยยะทาปิไมหังเอตาลหิเยปิเตพิกะเวภะวิสันติอนะนาคาตะมัทธานังอะระหตโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิ พระขะวันตานาเอตปะละมาเยวะเทวตาสันิปติตาพระวิสันตเสยยาธาปิดไมหังเอตาลาหิอาจิคิสามิภิกขะเวเทวะกายานางนามานิกิตะยิปตานิภิกขะโอเวเทวกายานางนามานิเทศสามิภิกขะเวเทวะกายานางนามนานิตังสุคาถะสาธุกลง มานาสิกะโลธะพาสิสามิติเอวัมพันเตติเขโขเตภิกุภาขวะโตปันจะโสสุงภาขวาเอตัทะโวจักสิโลกะมะนุกะสามิยันทะภุมมาตถาสิตาเยสิตาคีริคับพะลังะหิตตาสามาหิตาปุถูสีหวะ สันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตามะนะสาสุทธาวิปสัน,นะมะนาวิลาภิโยปัญจสะสเตยตะวาวเนกาปิละว,ะะวัถเวตาโตอามันตยิสัสต,ตาสาวะเกสาวะเนระเตเทวกายะาภิคขันตาเตวิชาณาถภิกะโวเตจะอันตัมปะมะกะลุงสุตวา พุทธัสสะสาสะนงสังเตสัะปาตุละหุยานังอะมะนุสานะทัสะสะนังอะเปเกสะตะมัทธังขุมอะสหัสังอะทะสังตะลิงสะตังเอเกสหัสหานางอมนุสานะ,ะมะนัถะ,ะสงอะเปเกนันตะมัทธัขุมที่สาสัมภาพุทธาอะหู ตัมจะสัมพังอภินญ,ญายะวะวิคิตตวาจักขุมาตะโตอามันตะยิสัตตะทาสาวะเกสะสะเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะพิขะโวเยโวหังกิตตยิสานิคิลายหิตอนุปะ โสสัตตะสหาสาวยาขากุมภาปาปิละวัฏถวาอิทิมันตูชุติมันตูวันนาวันตนตยสันสีโนโมทะมาทะปิกุกามุพิกุนางสัมมิติงวนังชาัสสหาสาเหม,มะวัตตายาขานานะตะวัฏนิโน อิทิมตัชุติมตัววันนาวันโตยะสังสีโนโมทามานาอธภิกาโมภิกุนาสันมิติงวะน si no ah no ังสาตาคีลาติสหัสายขานาตะวันนิโนอิทิมตโตชุติมตัววันนาวันโตยะสังสีโนโมทามานาอธภิกาโมภิกุนาสันมิติงวะนัง อิเจเตโสปะสะสะหาสยาขะนานาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัจิโนมทามานาธิการมุภิคุนังสัมิติงวะนางเวสามิตตาอจัจสตายาขะนานาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัจิโนมุทามานาอิกามุภิคุนังสัมมิติงวะนางกุมภิโลราชะขะหิโก เรรบรปุลัสสะนิเวสนางบินโยนางสะตะสะหัสังยะคะนางยะตะยิปุลาสติกุมพิโลราชาคะภะิโกโสป,ปาคะสัมิติงวะนางปุลิมัจทิสังราชาคาตาลโถป,ปัสาสติคันธรมพานางอาธิปติมหาราชายาสันสิโสปุตาปิตัสสะพระหะโว อินะนามะามหันพาลาอิทธิมังตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสันสีโนโมทะมาลาอะพิก้ามุงพิกุนังสัมมิติงวาน,นางานานาทักขินันจะทิสังราชาวิยุหตัมปะสาสติกุมพันธานานัติปติมหาราชายายะสันสิโสปุนตาปิตัสสะพระหาโวอ,อินทะนามะมะหันพาลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสันสีโนโมทถมนาอภิการมุภิคือนางสัมมิติงว่านางปัญชิมัจะทิสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายะสันสิเสปุญตาปิตัสสะภะหะโวอินทะนามามหันตาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสันสิโนโมทามนาอภิการมุภิคืูนางสัมมิติงว่านางอุตตะรัจจะ ที่สั่งราชากุเวโรตัมปะสาสติยะขะนางอธิปฏิมหาราชายะสันสิโสุนตาปิตสะพระหัวอินทะนามาณหันพาราอิทิมัโตชุติมัโตว,วันณะว,วันโตยะสันสิโนโมทะาานาอภิกาม,มุงที่คือนางสัตมิติงวะลังปุนิมะที่สั่งทัตตะทัตโหนทักขิเนนะวิรุหะโกปัญชิเนนะวิรุปโข เวโลอุตตะลังที่สั่งจันตะโลเตมหาราชาสัมันตากตุโลทิสาธรรมทัลละมานะอัถังสุวะเนกาปิละวะาวัะเวเตสังมายาวิโนทาสาอโาควจัจจนิกาสัทธามายากุเกเวุเทวิทูจะวิทุกภูโตสหจันทโนกามะโสโถจะ กินโนมตถุนิมตถุจะปะนาโทโอปะมตโจะเทวสูโตจะมาตาลิจิตตตเสโนจะคันทัพโพนะโพราชาชะโนสะโพอาภูปัญจะสิขโขเจวตัมพะยูสุริยวัชชา,าเอเตจันเย,ยจะราชาโนคันทัพพาสหาราชุพิ โมทะมานาพิกาุงพิกคูนางสัิติจวนาทาคูนาภะสานาคูเวสาลาสหาตัญชะาก,ากัมภะลัตตะลาอาคูปายาคาสหายาปิยามุนาทตะลัทธาสอา,าคูนาคายาสันจุนโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาข่ะสัมมินิจวานาเยคาขาลาเชสหาสสหลันตุทิพาทิชาพิกคุ วิสุทธะจักขูเวหายะสาเตวนมัชะปัต,ตาจินตรลาสุปันนาอิติเตสนามงอะยันตา,านาคาราชานามนสิสุป,ปันนนเขมะมะกาสิพุโทโสัทหาหิวาจาหิอุปะวะหยันตานาคาสุป,ปันนาสารณะมังสุพุทังชิตาวัชิระหะเทนะสะ มุทังอสุราสีตาพาตะโลวาสวาวเสเตอิทมันโตยัสัิโนการะกันชามะหาพิสมาอสุราธานาเวขาสาเวปะจิตติสุจิตติจัดปะหาราโทนมุจีสหสตันจัพภะลิปุตตานาังสัพเพเวโรจานามากาสันในหิตาวาพาลิงเสัาราหุพัฒา มุปาขโะมุสามาโยธานิพัทันเตภิกคุณังสนมนติจรินวังอาโปจะเทวาปะทาวีจะเตโชวาโยตทาหะมุวาลุนาวาลุนาเทว,วาโสโมจะยาสาสาส,าสาหะเมตตาการุนากายิกาอาคูเทวายาสันจินโน เสะเสตทัสถากายาสะเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสันติโนโมทามนาภิกตาโมภิกขุนัสสามิติงวานังเวทูจะเทวาสหดีจะอาสะมาจะเทเวยะมาจันทัสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุลักขิตา นักขัตตานิปุรคิตตวาอาคูมันถาวะราหากาวะสุนางวาสะโวเสถสักโกปาคาปุรินทาโท,ทะเสเตเทะสะทากายาตะเพนานาตตะวันนิหนอิทิมโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยสันจีโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสันติงวะนางอาคางาะคา,าคูสหะูเทวาชลามคิสิกขาิวะ อาลิทากาจะโลชาจะอุมมาบุพะมิพาสิโนวัลุนาสหธรรมมาจะอาจูตาจะอะเนชากาสุเลยะยลุสิลาอาโคอาโควะสาวะเนสิโนทัเสเตทัถสถากายาสัพเปนานัตตะวัน,นินุทิมัาโดยชุติมันโตวน,นาวันโตยาสันสิโนโมทามานาภิกขามุภิกขุานางสนันติงวะนางสัมมานามะ มหาสัมานา,ามนุสสามนุสสุตตมาคิธาปัตุสิกาอาภูอาภูมนปัตุสิกาอาหาภูหาละโยเทวาเยจะโลหิตาวาสินโนปาราคามหาปาาคาอาภูเทวายสังจินโนทัศเสเตทัศสัทธายาสัาาสเพนานาตะวันนิเนทีมันตชุติมันตวนะวนามันตยาสังจินโนโมธามานะ อพิกามุงพิคุนางสม,มิติงวานางสุกกาการุมหาอะลุนาอา,า,า,มมาอาคูเวหะนาสสหโอทาตะไครหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขานาสัทธามตาหาละขะชามิสากาจายะสันสิโนธนายังอาคาปะชุนโนโยทิสะพิวัสติทเสเตทสัสทากายา สัพเพนานตะวันนิโนอิทิมตัตชุติมตัววันนาวันตัยัสรสินโนโมทะมานาพิการมุพิคู่นัน้นสาม,มิติงวันนางเคมิยาตุสิตายามากะ,กายาะกันทกายะสั่นสิโนสัมพิตะกาลมะเสถาชตินามาจะอาสวานิมณมารติโนอาคูอาถาคูประระนิมิตาทะเสเปทัสสะถากายาสัพเพนานตะวันนิโน อิทีมัาตชุติมันตวันนาวันตูยะสันสิโนโมทะมานาอภิกรรมพิพุนังมิติวะนางสัพเถเตเทวานิายาสเพนนานตวันิโนนามันวะเยนะอาหันฉุเยจัดเยสัทิสาสหปวุทธชามขิรังอุทาตินะมะนาวสะวทัเขเมโม ตาลังนาะขัางจันทังวะอสิตาสิตังสุพรมมาตาลังมตโตจะปุตตาอิทิมะโตสหสันนางกุม,มาโลติโสจะโสปาคาสัมิติงวะนางสหสพ,พรม,มะโลกานังมหาพรมมาพิติขะติอุป,ปะปันโนชุติมันโตพิทมากาโยยะสันสิโสเทเสทะอิสระาอาคูปันเจกะ วะสาวะติโนเต,ตสารจะมัชโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโตเตจะสัมเพอภิกันเตสินเถเทเวสะพมะเกมาลาเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมัทิยงังเอทะคันหะทะพันทะทะลาเคนะพันทะมัทุโวสะมันตาปะลิวาเล ทามาโวมามุจิทะโกจินังอิติตันทะมหาเสโนกานหาเสนาอะเปสัยปานินาตะละมาหันจะสะลังกัตตะวานะเพลวังยะถาปาวุสัยโกเมโขธนะยันโตสวิชุโกตะทาโสปัญจุทาวัติสุสัง กุโอะสะยังวเสตันจะสัมพังอภิยายะววิคิดตาวานะจะขุม,มาตโตอะมัญะสัทธาสาวะเกสาวะเนรเตม,มาราเสนาภิกขันตาเตวิชาณาภิกขะเวเตจะอตัมปะมะกะลุงสุตวะพุทะสัสสานวิตะลายเคหิปะกามุญเนสังโลมันปิอัญชะยุง สัพเพวิชิตะสังฆามาพยาตีสายะสันสิโนโมทันติสหะภูเตหิสวกาเตชะเนสุตาติ